ในยุคที่สายคอนเทนต์ครีเอเตอร์กำลังเติบโตเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแอปพลิเคชันที่ใช้เล่น วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ก็คือแอป Lemon8 นั่นเอง โดยตัวแอป Lemon8 เนี่ยจะเน้นการแบ่งปันคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์อย่างมีอิสระผ่านการโพสต์ทั้งรูปภาพวิดีโอ และบทความได้ในทุกหมวดหมู่ในชีวิตประจำวันของผู้ใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเป็นสายบิวตี้แฟชั่นสุขภาพการกิน หรือจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีก็สามารถเลือกตามความสนใจได้เลย และฟีเจอร์ For You ที่เป็นหน้าแรกของตัวแอป จะวางโพสต์คอนเทนต์ที่อ่านได้อย่างสบายตา มีทั้งคอนเทนต์รูปภาพและวิดีโอในขนาดเดียวกัน ซึ่งตรงนี้จะขึ้นแค่คอนเทนต์ที่เราสนใจทำให้เสพคอนเทนต์ที่ชื่นชอบได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว นอกจากนี้ใครที่เป็นสายคอนเทนต์เขาก็ยังมีฟีเจอร์วิดีโอสั้นให้เราได้สร้างคอนเทนต์ได้อย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญอีกอันก็คือฟีเจอร์การค้นหาของแอปที่สามารถค้นหาได้ละเอียดตรงประเด็น และถูกปรับมาให้เหมาะกับการใช้งานของคนไทยมากๆ และถึงคอนเทนต์จะมีมากมายแต่ว่าโดนใจแน่นอน นอกจากนี้ทางแอปเขายังมีกิจกรรมที่ให้ครีเอเตอร์ได้ทำ มีแทบทุกหมวดหมู่ที่ต้องการครีเอเตอร์สามารถสร้างคอนเทนต์เพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายได้ เรียกได้เลยว่ามีแต่ได้กับได้เลยทีเดียว และมากไปกว่านี้ก็ยังมีกิจกรรมมากมายให้ทำไม่ว่าจะเป็น photo studio hair salon หรือจะเป็นการวิเคราะห์ใบหน้ารวมไปถึงการตรวจสภาพผิว เดี๋ยวจะยกตัวอย่างการตรวจสภาพผิวให้ดูตัวเนี้ยก็คือสามารถกดเริ่มตรวจได้เลย แอปพลิเคชันก็จะทำการตรวจสอบสภาพผิวของเรา แล้วก็จะทำการวิเคราะห์ผลออกมา มีให้ตั้งแต่ประเภทผิวไปจนถึงการวิเคราะห์สภาพผิวของเรา ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแอป Lemon8 ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่ App Store และ Google Play หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ